ยิ่งเกิดว่ากินไปดูไปนะจะยิ่งมีความสุขค่ะอ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะเรามีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับประชาสัมพันธ์จากทุกค่ายทุกสังกัดนะคะ ของวงการบันเทิงไทยเลย ตั้งแต่ค่ายหนังค่ายเพลงค่ายละครและสถานีโทรทัศน์ ซึ่งก็พร้อมใจกันมารับฟังรายละเอียดของงาน ไนน์เอ็นเตอร์เทน Awards ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ค่ะ
เพื่อให้การประกาศผลรางวัลเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการบันเทิงไทย รางวัลบันเทิงเทิดธรรม รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงาน ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด ออกมาอย่างยิ่งใหญ่ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน จึงเชิญประชาสัมพันธ์ทุกค่ายทุกสังกัดในเมืองไทยกว่า 40 บริษัท มาร่วมประชุมและแสดงความคิดเห็น ก่อนจะมีการประกาศผลรางวัลเกียรติยศ เพื่อยกย่องคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่มีคุณภาพและคุณธรรม ในวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยการพบปะพูดคุยระหว่างประชาสัมพันธ์และผู้บริหารอสมทในวันนี้ ก็มีการเชิญชวนให้ทุกสังกัดส่งดารา นักร้อง นักแสดง มาร่วมงานในคืนประกาศผลอันทรงเกียรติ รวมถึงเปิดเวทีให้ประชาสัมพันธ์ ได้เสนอแนะ และแนะนำแนวทางการจัดงานให้ออกมายิ่งใหญ่ สมกับเป็นรางวัลพระราชทาน ในขณะที่นายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่อสมท ก็ยืนยันว่าการตัดสินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากนักวิชาการ และตัวแทนสมาคมด้านสื่อมวลชน จะออกมาอย่างบริสุทธิ์และยุติธรรม เพื่อเป็นการยกย่องคนบันเทิงที่ทำดีที่มีความสามารถอย่างแท้จริง
แล้วในการพิจารณารางวัลเนี่ยเรามีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาร่วมด้วยทั้งนักวิชาการแล้วก็คนในวงการวิชาชีพนะครับถ้าจะมีรางวัลอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรา เราเองอาจจะ แสดงสปิริตไม่อยู่ในที่ประชุมตอนตัดสินด้วยซ้ำนะครับ
ด้านประชาสัมพันธ์ค่ายบันเทิงอย่างแกรมมี่และค่ายหนัง GTH ก็มั่นใจว่ารางวัล ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด จะช่วยสร้างสีสันและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่วงการบันเทิงไทย
คิดว่าคนในวงการทุกคนนะคะค่อนข้างมั่นใจกับการประกาศผลรางวัลในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นความเป็นธรรมในการพิจารณาผลการตัดสิน
ก็รู้สึกว่าคือโดยคอนเซปต์งานของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ด้วยความที่เป็นช่อง 9 อสมท มีเรื่องรางวัลคุณธรรมในเรื่องความประพฤติดีเป็นแบบอย่างที่ดี รู้สึกว่าตรงนี้ดีมาก เพราะว่าเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเป็นแบบอย่างที่ดีในงานอวอร์ดอื่นๆ แต่ว่าอันนี้มันมี
การประกาศผลรางวัลเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการบันเทิงไทย รางวัลบันเทิงเทิดธรรม ในงาน ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2551 ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของรางวัล ไนน์เอ็นเตอร์เทน Awards ได้ที่นี่นะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ค่ะ เราก็จะมานำเสนอให้ได้ติดตามกันในทุกๆระยะเลยนะคะ